น้ำขึ้นแห้งเลยพี่น้องครับผมนี่น้ำขึ้นแห้งแล้วครับผมนี่ ครับเกี่ยวเขาขึ้นมาตากพี่น้อง เขากับห่วงงามๆพี่น้องโอ้นี่ครับผม เขาห่วงงามๆเลยพี่น้อง เป็นตาสะออนพี่น้องน้ำมาเร็วพี่น้อง เมื่อวานก็ขึ้นคักพี่น้องมือนี้มาเบิ่งอีกคืนนี้ก็เก้าอีกพี่น้อง นี่ครับผม ได้พายเรือพี่น้อง พายเรือเราไปเกี่ยวเขาพี่น้องโอ้ยเขาเรือที่ข้อห่วงพี่น้องนะต้องเฝ้าเกี่ยวพี่น้องเนี่ย เป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเขาถึงน้ำท่วมนะพี่น้องเด้อครับผม สู้ๆครับผมนี่ เฝ้าเกี่ยวครับผมยังพ่อสิได้อยู่พี่น้อง แล้วจะข้อห่วงจำไปเลยพี่น้องนี่ ที่พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเฝ้าเฝ้าจะน้อยได้พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจพี่น้องครับผมนี่ เป็นกำลังใจพี่น้องสู้หูสู้คนครับผมนี่ เขาผู้ใดนี่ถือน้ำท่วมพี่น้องเป็นกำลังใจสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ได้แน่เสียแน่กับซ้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ ดีกว่าบ่ได้ครับผมนี่ โอ้พี่น้องจำข้อห่วงเลยพี่น้อง เมื่อวานมากกับ เหลือประมาณคืบหนึ่งมือนี่คือที่ เกือบจำข้อห่วงแล้วพี่น้อง นี่ครับผม หน้าติดน้ำมูลครับผมนี่น้ำมูลมันขึ้นพี่น้อง น้ำมูลมันขึ้นครับผมนี่ เป็นกำลังใจพี่น้องนะพี่น้องเด้อ ผู้ได้รับผลกระทบครับผม เป็นกำลังใจสุขูสุขคนครับผม สู้ๆพี่น้อง